ปุ๋ยลิกนินไฟใช้ได้กับพืชทุกชนิด วันนี้จะพามาชมผลงานปุ๋ยลิกนินไฟกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันค่ะ ว่าผลงานจะเป็นยังไงกันบ้าง ใช้สูตรหนึ่ง สิบหก แปด แปด บวกแมกนีเซียม เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นตั้งแต่ระยะเริ่มปลูก พอเข้าสู่ระยะติดฝัก ใช้สูตรสอง ห้าสิบแปด สิบแปด บวกแคลเซียมโบรอน ฉีดพ่นทางใบทุก เจ็ด หรือ สิบ วันครั้ง ที่นี่จะใช้โดรนในการฉีดพ่นค่ะ ผลงานเป็นที่ประทับใจแค่ไหน มาดูกัน
สวยมากเลยป้าลุน ได้ยาพี่จิ๋มแน่ๆเลย
ผลงานที่เกษตรกรได้รับเป็นที่พึงพอใจมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะฝักเต็มแค่ไหน นี่เลยค่ะ เต็มทุกฝัก น้ำหนักดี เกษตรกรประหยัดปุ๋ยทางดินอย่างชัดเจน ขอขอบคุณเกษตรกรที่ไว้วางใจใช้ปุ๋ยลิกนินไฟในการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ของภาคเกษตรกรรมไทย ปุ๋ยลิกนินไฟใช้แล้ว ใบเขียวทน ใบเขียวนาน สมบูรณ์ ประหยัดปุ๋ยทางดิน ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตแน่นอนค่ะ ฉีดพ่นทางใบทุก เจ็ด วันถึง สิบ วันครั้งเท่านั้นนะคะ หนึ่งชุดผสมน้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปุ๋ยลิกนินไฟใช้ได้กับทุกพืชจริงๆ ฤดูการเพาะปลูกปีนี้นึกถึงปุ๋ยลิกนินไฟนะคะ เพราะคนใช้จริงเท่านั้นถึงจะรู้ค่ะ